มาครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะครับ เฮาเฮ็ดไว้กินนะครับ ซื้อเนื้อแดดเดียวมา ไปซื้อเนื้อมานะ ซื้อเนื้อสดมา ประมาณโล 3 ขีด 4 ขีดนี่แหละ ได้หลายเติบอยู่นะครับ เศษเนื้อนะครับ เอา เครื่องปรุงเฮาบ่มีหยังหลายนะครับ นี่ ผมก็มีแค่กระเทียมกับเกลือนะ แล้วก็ผงนัวนี่แหละครับ แค่นี้แหละ กับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวแช่น้ำมา เฮ็ดแบบโบราณนะครับ เฮ็ดแบบโบราณ อันแรกเราก็ใส่เกลือเข้าไปเลย กะเอาเด้อครับพี่น้อง กะเอา กำแล้วเราโรยๆ กะว่ามันนัวนั่นล่ะ เฮ็ดแล้วเราก็จั่งชิมมันก็ได้ ใส่เข้าไปประมาณ พอบ่วะ เกลือเม็ดน้อยมันอยากอันนั้นแน่เด้ ใส่อีกจักหน่อยเนาะ พอบ่ ใส่อันกระเทียมที่เราโขลกแล้วครับ ใส่ลงไปเลย กระเทียม อันนี้เป็นกระเทียมโขลกไว้นะครับ กระเทียมใหญ่ล่ะ กระเทียมกีบใหญ่นะครับ กระเทียมน้อยหายากดอกคุณแม่ มันหยังมันแพง <laughs> นะครับ มันที่นี่เขาก็ใส่ เอาผงนัวเข้าไป ใส่เข้าไปพร้อมกันเลย กะเอาเด้อ กะเอา ครับ อันนี้รสดีนะครับ กะเอา พอละ ใส่หลายมันสิเค็ม เสร็จแล้วก็ใส่แต่พอมันหอมๆ แล้วก็นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ผงนัวนะครับ พอละ บัดนี้ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับ เฮ็ดแบบโบราณนะครับ เวลาเราทอดอะมันจะฟู ฟูแซ่บเด้ ฟูกรอบในข้าวเหนียว ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ มันสิได้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเห็นบ่พุ่นน่ะ คอนโด <laughs> ตากใส่คอนโดเลยเด้ ตากเนื้อใส่คอนโดเลย ยอมทุ่มทุนนะครับ ถอยคอนโดมาเลยนะครับ ตากเนื้อไว้ เพราะฉะนั้นแมงวันมันหลายนะครับ มาเฮาก็ขยำเลยครับ มือเฮานี่ล่ะ เฮ็ดกินเองนะครับ เฮ็ดกินเอง นัวเอง แซ่บเอง ขยำเลยนะครับ เนื้อมันอยากอันนั้น เพราะว่าผมแช่อันซอยเมื่อคืนแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้นะ มันก็เลยจะเข้าเครื่องยากแหน่จักหน่อย ถ้าใหม่ๆ เลยนะ เฮามาซอยนะ มันโอ้ยคักเลย มันจะเข้าอันนั้นได้ดี เข้าเครื่อง นี่ละ เฮาก็คั่นจังซี่ละครับ นัวให้มันพอประมาณนะครับ คั่นแบบนี้ละ คั่นให้มันเข้ากันนะครับ คั่นแล้วก็เอาไว้จัก